เฮ้ย
คนคนเล่นไปเล่นไปพี่กลับมากลับมาทางนี้ เฮ้ย
นั่นมันเสียงนกหวีดหลายสนามเกิน
เลี้ยงบอลไปกันตามมาดิ
สับสนกับเสียงนกหวีดตัวอื่น
จะเลี้ยงบอลไปให้เขายิงทำไม
เอาใหม่หน่อย
เอาไหมเอาไหมลูกเอาไหมเตะทิ้งเลยเตะทิ้งเลยเตะโยนขึ้นไปข้างหน้าเลย
มามาทางนี้ดิ
ไปเลยลูกไปเลยเออ
มาพ้นมา
ไล่เข้าไปพิมพ์ไล่ไป ช่วยกัน
สอง
ตั้งใจตั้งใจตั้งใจ
เอาเลยเอาเลย เอาเลย
อย่าส่งหลังลูกอย่าส่งหลังส่งไปหน้า ส่งไปหน้าลูกส่งไปหน้า
ดูบอลดูบอล
เข้าไปเข้าไปเข้าไป
มาเข้าบอล เข้า เออไป
เร็ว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  คอปเตอร์ลบคอปเตอร์ลบ
ดูดู
ดูไม่
ดูบอลไม่ได้เหรอ ไปเลย
วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย
ยิง ยิงโอ้ยิงโอ้ย
เตะมุมเตะมุมเตะมุม
เฮียพีเตะมุม
คนตั้งเตะคนตั้งเตะคนตั้งเตะตั้งเตะตั้งเตะ
ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
พายุ เข้าไปข้างหน้า
มาเดินขึ้นมาสิ
รัด
เนี่ย ยาวเลย เออ
เร็ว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 ไปเลยทีมวิ่งขึ้นวิ่งขึ้น
คนดูคน อย่าเลี้ยงเข้ามาข้างใน เฮ้ย เล่นลง คนมา
คนมาชุบแล้ว
ทีมวิ่งขึ้นหน้าเลยวิ่งขึ้นหน้าเลย
ดูเส้นด้วย
เก็บบอลก่อนเยี่ยม
เย็น เย็นโอ้ย
คนไปตู้คน
ขึ้นหน้าเลยเพียมขึ้นหน้าเลย
โอ้เซฟเซฟเซฟ
ออกนอกเส้น
ครับออกนอกเส้น